A two N Channel สวัสดีค่ะ
พวกเรา A ทู N
Channel
Channel วันนี้พวกเรามีของเล่นใหม่มานะคะ นี่คือ น้องหมา
มาค่ะ
ใช่ น้องหมานะคะ Beware of the dog นะคะ นี่เป็นน้องหมาจะมีเสียงใช่ไหม
เขากล่องนี้นะ
เปิดเสียงตรงนี้ก่อน เปิดเสียงก่อนนะคะ แอบแล้วเราเขาก็จะมีอาหารมาให้นะคะ แล้วก็มีที่คีบอาหารมาให้ ก็เขาจะมีไพ่มาให้นี่นะคะ ไพ่ที่นาดาถือนะบอกสิคะว่ามันเป็นยังไง
ก็คือวิธีเล่นนะคะ ก็คือเราต้องหยิบไพ่มาหนึ่งใบ เขาให้คีบกระดกขาวสองอัน แล้วก็คีบกระดกขาวสองอันห้ามใช้สีอื่นค่ะ
อ่า นี่นะคะ ไพ่เขาเนี่ยเห็นไหมไพ่หน้าเขาจะเป็นอย่างนี้ก่อน ตอนคว่ำอ่ะ ตอนคว่ำเขาจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ย หน้าอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว แล้ว แล้วเราอ่ะก็เลือกมา สมมติเราเลือกมาหนึ่งใบ ใบนี้จึ๊บ ก็ให้คีบสีขาวนะ ต้องมีเขาจะมีสีขาวใช่ไหม ขาวน้ำเงิน แดงเหลืองนะคะ ต้องคีบสีขาวสองอันไปใส่ให้น้องหมา ถ้าเปิดออกมาปุ๊บ อันนี้คือไม่ได้คีบอะไรเลย เปิดออกมาปุ๊บ อันนี้ต้องคีบสีเหลืองหนึ่งอันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะ
นี่ครับนี
นี่อันนี้คือ่สีแดงหนึ่งอันนะ เอาอาหารหมาออกก่อน
เข้าไปตรงนี้ โอเค
เอาอาหารหมาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคีบกัน อาหารหมาวางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะให้นาดากับนาวาเป็นคนเล่นนะ มา อ่านาดากับนาวาต้องอยู่คนละฝั่งกันค่ะ ต้องอยู่คนละฝั่งกัน
เอานี้
อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวต้องเป่ายิงฉุบก่อน เปิดเสียง
ตัวไปยิงฉุบ
แล้วก็ขยับน้องหมามา
ลำยำ
นาดาขยับพวกหมามาดิลูก
เป่ายิง
ขยับขยับน้องหมาให้มันขึ้นมานั่งดีๆ
ยิง
ยำยิมยำปลากระเป๋าเย้งฉุบ
ยำปลากระเป๋ายิงฉุ บ
อ่ะยำยิมยำปลากระเป๋าเย้งฉุบ
ยำ
ยำยิมยำปลากระเป๋าเย้งฉุบ
จิ๊บจิ๊บ
อ่านาดาชนะนะคะ นาดาเปิดก่อนหนึ่งใบ
เอาใบนี้โอ้
ใบนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินสามนาดาก็ต้องใช้ที่คีบนะคะ คีบไปให้น้องหมาสามอันนะ ใส่ไป คีบไปใส่ หนึ่ง สอง
นี่สีน้ำเงิน
สาม เดี๋ยวใครทำน้องหมาสะดุ้งเป็นคนแพ้นะคะ อ่ะ อันนี้ไพ่เสร็จแล้วไหมคุณแม่
ลูกได้สามคะแนนแล้ว
อ่ะนาวาสีแดงหนึ่งอัน อ่ะนาวาเป็นคนต้องเป็นคีบสีแดงหนึ่งอันนะคะ อ่ะคีบสีแดงหนึ่งอัน
ครับ
สีแดงหนึ่งอันนะ
เ
อ่ะคีบเลยครับ สีแดงหนึ่งอันเว้ย อ่ะคีบว่าง
กระโดด
อ่ะกลัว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 นี่หมามันหิวนะ มันกำลังรออาหารอยู่ อ่ะต่อไปนาดาค่ะ สีน้ำเงินสองอัน ของนาดาสีน้ำเงินสองอัน อ่า คีบใส่
ตัวอยากได้ปลาปิรันย่า
หนึ่ง สอง อ่ะ สองล่วง
มาแลกกัน
นะนี่หมาเขาก็จะร้องอย่างนี้นะ อ่ะนาวา สีแดงสองอันนะนาวา
เราอยากได้ปลาปิรันย่า
อ่ะ อ่าคีบครับคีบสีแดงสองอันนะ เออ เอาเร็ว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 สิครับหยิบเลยก็ได้ลูกว่า อ่าคีบครับไป หนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสีแดงครับสีแดง
หนึ่ ง
สองอ่านาดานาดาต่อไปนาดา นาดาหยิบขึ้นมาค่ะ
สีเหลืองหนึ่งอัน
อ่านาดาสีเหลืองหนึ่งอัน อ่าต่อไปนาวาครับ
นี
เปิดครับอ่าไม่มีตรงนี้คือไม่มีนะอ่าต่อไปนาดา
่ เก็บอุ้ย
เฮ้ยสีขาวสามอันนาดาสีขาวสามอันนะคะ
สีขาว
กระเด้งตรงนาดาแน่ๆเอาใส่มือไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามยังยังไม่อิ่มนะยังไม่อิ่มอ่ะต่อไปนาวาครับ ดูนะว่าตาหนึ่งเราจะเล่นกี่นาทีอ่ะหนึ่งสีน้ำเงินอันหนึ่งครับนาวาอ่ะหยิบสีน้ำเงินใส่ครับ
หนึ่ ง รูปได้คะแนน
นี่นะเขากำลังรออาหารอยู่นะด้วยความหิวโหย นี่เสียง สีเหลืองสาม หนึ่ง สองสามไอ้ยัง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 ต่อไปต่อไปนาวาครับสีขาวอันหนึ่งสีขาวอันหนึ่ง
บายบาย หนึ่ ง
เกมนี้นานอยู่เหมือนกันนะคะนี่นานอยู่นะเอ้ยกลัวกลัวกลัวเด็กกลัว อ่าอ่าใส่ค่ะอ่ะสีขาวหนึ่งอัน
พรีเซนเตอร์
ย่าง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  นี่กำลังหิวอยู่งี้อ่ะ
ใช้มือลูก ได้ทีละเฮลิคอปเตอร์คงไปช่วยตกหมด
หนึ่งอีกอันหนึ่งครับ สองอ่ะต่อไปนาดาค่ะ สีขาวสองอัน หนึ่งสองอ่ะต่อไปนาวาครับ
ขอตี
ตานาวาแน่ๆหนึ่ง
ไม่เอา คิดทำไม พี่กุม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วง
งอยงอยงอยเลยว่ะ
สอ
สอ
ง
ง
สองแล้วสองแล้ว หมามันหิวมากเลยนี่เราเล่นนานแล้วนะยังไม่ชนะทีสามอ่ะต่อไปนาดาค่ะ
อ้า
ไม่มีอ่ะต่อไปนาวาอ๋อจะให้นาดาใส่อันสุดท้ายแล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
เกิด เกิด
เอ้ยอาจจะใส่อีกอันนึงค่ะ
เพลง
นี่ค่ะอันสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะให้นาดาลองใส่เอ้ยนี่นะคะนี่คือถ้าถ้าอิ่มแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ จะอิ่มหิวนะ นี่นะพอเขาอิ่มแล้วเขาก็จะแบบนี้มันมีเสียงเห็นไหมน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะนี่นะไปนะคะคลิปนี้ใครว่างๆก็ซื้อมาเล่นได้นะคะน้องหมาจอมโหดของเรานะ
เหมือนมัน